สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงภัทรภามโนวัน ชื่อเล่นน้องใจดี อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า โรงเรียนอนุบาลบรรณวิทย์ วันนี้หนูจะมาเล่านิทานเรื่องลูกหมูสามตัว เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ ณ กลางป่าอันอุดมสมบูรณ์ มีแม่หมูตัวหนึ่ง มีลูกหมูอยู่สามตัว เธอเลี้ยงลูกๆของเธอเป็นอย่างดี จนลูกๆเติบโต ลูกหมูตัวที่หนึ่งเป็นลูกหมูที่เกียจคร้าน ไม่ชอบทำงาน มักจะหาเรื่องแอบและหลบนอนอยู่ตลอดเวลา ลูกหมูตัวที่สองเป็นลูกหมูจอมตะกละ มักจะแอบหาเรื่องพักและแอบกินอาหารที่นำมาด้วยอยู่เสมอ ลูกหมูตัวที่สามเป็นลูกหมูที่ขยันขันแข็งชอบทำงาน วันหนึ่งแม่หมูได้บอกกับลูกๆของเธอว่า ลูกๆควรจะไปสร้างบ้านของตัวเองได้แล้วลูกๆที่รักของแม่ พอพูดจบทั้งสามตัวจึงพากันออกเดินทาง ลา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  เมื่อถึงสถานที่ที่เหมาะจะสร้างบ้านแล้ว ทั้งสามตัวจึงหยุดและแยกย้ายกันไปสร้างบ้านของตนเอง ลูกหมูตัวที่หนึ่งคิด เอ๊ะ จะสร้างบ้านด้วยอะไรดีนะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก อ๋อ สร้างบ้านด้วยฟางดีกว่า เพราะคิดว่าง่ายดี ลูกหมูตัวที่สองคิด เอ๊ะ จะสร้างบ้านด้วยอะไรดีนะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก อ๋อ สร้างบ้านด้วยไม้ดีกว่า เพราะคิดว่าสวยดี ลูกหมูตัวที่สามคิด เอ๊ะ จะสร้างบ้านด้วยอะไรดีนะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก อ๋อ สร้างบ้านด้วยอิฐดีกว่า เพราะคิดว่าแข็งแรงดี ลูกหมูตัวที่หนึ่งสร้างบ้านเสร็จไป โดยใช้เวลาไม่นานนัก ลูกหมูตัวที่สองก็สร้างบ้านใหม่ได้เสร็จเร็วเช่นกัน แต่ลูกหมูตัวที่สามยังก่ออิฐทีละก้อนทีละก้อน อย่างขยันขันแข็งและอดทน จนบ้านเสร็จสมบูรณ์ วันหนึ่ง มีหมาป่าผ่านมา เออแถวนี้มีหมูด้วยเหรอนี่ แม่ หลบอยู่ในบ้าน เดี๋ยวข้าเป่าบ้านพัง และกินให้หมดทั้งสามตัวเลย แล้วหมาป่าก็สูดลมหายใจเต็มท้อง และเป่าบ้านของลูกหมูตัวที่หนึ่ง <gasps> ฮู้ ฮู้ บ้านก็ได้พังทลายลง ลูกหมูตัวที่หนึ่งจึงวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากลูกหมูตัวที่สอง ลูกหมูตัวที่สอง ลูกหมูตัวที่สอง ช่วยด้วย ช่วยด้วย หมาป่าเป่าบ้านข้าพังหมดแล้ว ช่วยด้วย ช่วยด้วย คิดว่าจะรอดหรือ เดี๋ยวข้าเป่าบ้านพังและกินให้หมดเลย แล้วหมาป่าก็สูดลมหายใจเต็มท้อง และเป่าบ้านของลูกหมูตัวที่สอง ฮู้ ฮู้ บ้านก็ได้พังทลายลง ลูกหมูทั้งสองตัวจึงวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากลูกหมูตัวที่สาม ลูกหมูตัวที่สาม ลูกหมูตัวที่สาม ช่วยด้วย ช่วยด้วย หมาป่าเป่าบ้านพวกเราพังหมดแล้ว ช่วยด้วย ช่วยด้วย คิดว่าจะรอดหรือ เดี๋ยวข้าเป่าบ้านพังและกินให้หมดทั้งสามตัวเลย แล้วหมาป่าก็สูดลมหายใจเต็มท้อง และเป่าบ้านของลูกหมูตัวที่สาม ฮู้ ฮู้ แต่บ้านยังตั้งอยู่ หมาป่าจึงเป่าอีกครั้ง ฮู้ ฮู้ แต่บ้านก็ไม่เป็นไร หมาป่าเป่าจนเหนื่อยแล้วแลไปเห็นปล่องควัน โอ้ มีปล่องควันด้วยเหรอนี่ งั้นเราเข้าทางปล่องควันดีกว่า พอพูดจบ ลูกหมูตัวที่หนึ่งพูด หมาป่ามันจะมาทางปล่องควันแล้ว ทำไงดี ทำไงดี เราจะเรามาก่อไฟไว้ดีกว่า พอพูดจบ ทั้งสามตัวจึงพากันก่อไฟไว้ที่ด้านล่างปล่องควัน หมาป่าจึงลงมาทางปล่องควัน โอ้ มีควันด้วย ไม่เป็นไร ข้าจะลงไปกินหมูให้ได้ พอลงใกล้ถึงจึงร้องว่า โอ้ย โอ้ย ร้อน ร้อน ไฟไหม้ ไฟไหม้ ช่วยด้วย ช่วยด้วย แล้วจึงวิ่งหนีเข้าป่าไป ลูกหมูทั้งสามตัวจึงอยู่กันอย่างมีความสุขและปลอดภัย ลูกหมูตัวที่หนึ่งและลูกหมูตัวที่สองก็ได้นำเยี่ยงอย่างของลูกหมูตัวที่สามเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ตนเอง แม่หมูเห็นก็มีความสุขและภูมิใจในตัวลูกหมูเป็นอย่างมาก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การเกียจคร้านไม่ได้ทำให้เราสบายได้จริง แต่จะนำทุกข์ภัยมาสู่ตน ดังนั้นเราจึงควรอย่างยิ่งที่จะขยันหมั่นเพียร วันนี้หนูขอจบการเล่านิทานไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ